โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นเรียกว่าแนะนำดีกว่าครับ ผมว่าจะมาแนะนำวิธีการขึ้นครับ ในรุ่นนี้ครับ เป็นการเลี้ยวล้อหน้านะครับ เป็นการเลี้ยวล้อหน้าก็หมายถึงว่า <coughs> ง่ายที่สุดแล้ว เนี่ยง่ายที่สุดของการขึ้นเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนแนะนำการขึ้นเลี้ยวนะครับ การใส่ล้อแล้วนะครับ จะเป็นแนวสวยๆมือใหม่ๆที่ฝึกเป็นแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะลองหัดเล่นล้อดูครับ ก่อนอื่นนะครับ เล่นล้อเราจะเลี้ยวมือนี้ครับ คู่กับคันเร่งนะครับ เราวิ่งให้ชินก่อนดีกว่าครับ วิ่งให้ชินก่อนนะครับ วิ่งให้ชินกับคันเลี้ยวครับ ลองวิ่งไปวิ่งมาก่อนได้ครับ เนี่ยลองวิ่งซ้ายดูวิ่งขวาดูครับ ลองเลี้ยวดู การวิ่งนะครับ เราไม่ควร อัพไวนะครับ เราควรที่จะให้เครื่องบินวิ่งให้ปีกมัน เกาะอากาศนะครับ นี่ มือใหม่ครับ ผมแนะนำให้ เล่นกับพื้นก่อนนะครับ เล่นกับพื้นก่อนที่จะ take off ขึ้นนะครับ เวลาขึ้นแล้วก็เน้นย้ำครับดูครับส่วนลม ดูส่วนลมครับ โอเคนะครับ เนี่ยเราก็วิ่งไปวิ่งมา การฝึกวิ่งล้อนะครับ เนี่ยเป็นการเลี้ยวล้อหน้านี่ก็คือว่า ง่ายที่สุดแล้วครับ ถ้ายากก็จะเป็นการเลี้ยวล้อหลังครับ ประเภทเทรนเนอร์ อันนั้นเลี้ยวยากครับ การวิ่งล้อมีเทคนิคง่ายๆครับ คือวิ่งไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่ง up ยิ่งลำใหม่ๆเรายังไม่รู้อาการนะครับลำใหม่ๆเรายังไม่รู้อาการเนี่ย เราควรที่จะวิ่งไปก่อนเลยครับ อย่าเพิ่งไป up ครับ วิ่งให้ปีกเครื่องบิน เกาะอากาศ เนื่องด้วยว่าต้องเกิดความเร็วครับ นี่ อันนี้เล่นให้คุ้นก่อนนะครับ เล่นให้คุ้นก่อน เราจะไปติดหลักการเครื่องบินจริงนะครับ คือเครื่องบินจริงอ่ะ ในมุมมองอ่ะ ในมุมมองของเครื่องบินจริงอ่ะ เรามองว่ามันออกตัวช้า มันออกตัวช้าแล้วมันค่อยๆยกขึ้น แต่ในหลักการจริงอ่ะ เครื่องบินจริงเป็นเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่ มันก็เลยจะดูเหมือนว่าจะค่อยๆ slow take off ขึ้น แต่ในความเป็นจริงอ่ะ เครื่องบินจริงก็ต้องใช้ความเร็วเพื่อที่จะสตาร์ทครับ อาจจะใช้ความเร็วเกือบสูงสุด อย่างเครื่องบินบังคับที่ผมชอบขึ้นอ่ะ ก็จะเป็นประเภทใช้ความเร็วสูงสุดครับ ทีนี้เราจะขึ้นจริงแล้วนะครับ เราวิ่งไปก่อนเลยนะครับ แล้วค่อย up ครับ เนี่ยมันจะมีจุดจุดหนึ่งครับที่วิ่งแล้วยังพอประคองได้อยู่นะครับ มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่วิ่งแล้วยังพอประคองได้อยู่ แต่ถ้าหลุดจุดจุดนั้นแล้ว มันจะไม่สามารถประคองได้นะครับเพราะฉะนั้น เราสตาร์ทในจุดนั้นแล้วกระชากคันเร่งนะครับ เนื่องจากสถานที่แคบนะครับวันนี้ เดี๋ยวจะขึ้นตามลมครับ เนี่ยครับเดี๋ยวจะมีช่วงนี้ยังพอบังคับอยู่แต่ถ้า มันจะมีจุดหนึ่งที่บังคับไม่ได้ครับ ใส่คันเร่งครับแล้วก็ยกตัวขึ้นเลย เนี่ยครับลักษณะ การวิ่งขึ้นครับผมแนะนำให้วิ่งไปก่อนนะครับอย่าเพิ่ง up นะครับ วิ่งให้ปีกเครื่องบินเกาะอากาศก่อนยิ่งลำใหม่ๆลำที่ first flight ครับเรายังไม่รู้อาการครับเราอย่าไปเพิ่งไป up นะครับ วิ่งไปเลยครับยิ่งเป็นเทรนเนอร์บางทีวิ่งจน take off เองเลยนะครับไม่ต้องไป up เลย เนี่ย ประคองลง ไม่ลงไปต่อ ตอนนี้ลมเปลี่ยนทิศทางครับลมเปลี่ยนทิศทาง เราก็จะสวนลมมาครับ นี่กันให้เข้าลายครับ นี่ เหมือนเดิมครับ เวลาขึ้นนะครับวิ่งก่อนนะครับวิ่งให้ได้ความเร็วก่อนถึงค่อย up นะครับ จะมี เลี้ยวล้อหน้าครับเนี่ยจะเป็นบังคับง่ายที่สุดครับแล้วก็ไปเลี้ยวล้อหลังจะบังคับ ยากที่สุดแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง EDF duct fan นะครับ EDF duct fan กำลังไม่ค่อยมีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องวิ่งไกลกว่าปกติกว่า pusher นะครับ เนี่ยพอเรารู้อาการแล้วเราวิ่งไปเลย สามารถแบบถ้าเราเริ่มรู้อาการแล้วเรารู้ จุดแล้วอ่ะ มันก็จะขึ้นง่ายครับ สอบถามกันเข้ามาเยอะครับมือใหม่ครับเวลา ลำวิ่งขึ้นแล้วลำตะแคงขวาร่วงลำตะแคงซ้าย ร่วง เนี่ย ปัญหาหลักๆเลยคือ แต่ก่อนผมก็เป็นครับสมัยผมเริ่มหัดบินเครื่องบินแรกๆอ่ะ กลัวเครื่องบินไม่ขึ้นครับเร่งด้วย up ไปด้วยครับบางทีเร่งนิดเดียวเครื่องบินวิ่งไปแป๊บเดียวผม up เลยพอ up ปุ๊บเครื่องบินปีกยังเกาะอากาศไม่เสถียรครับ พอปีกเกาะอากาศไม่เสถียรปุ๊บเครื่องบินมันก็เกิดแรงยกที่ไม่สมบูรณ์ นี่ เวลาฝึกครับ3ล้อหน้านี่ขึ้นง่ายครับแต่ตอนลงอ่ะถ้าเราพลาดโอกาสล้อหน้าจะพังสูงครับ คือขึ้นง่ายแต่ลงยากถ้า2ล้อหน้าขึ้นยากแต่ลงง่ายครับโอกาสล้อพังยากครับ นี่วนเอาเข้าลายก่อนเลยครับมือใหม่ๆครับนี่ วนผ่านหน้ามาครับเอาเข้าลายให้ได้ นี่ ลมเปลี่ยนทิศทางแล้วก็ไปทางนู้นก่อนครับ ไปทางนู้นหักเลี้ยวเข้ามา กันให้เข้าลายครับ กันครับ ลงแล้ว เนี่ยครับการวิ่งขึ้นล้อ ก็มีประมาณนี้ครับมือใหม่ๆถ้าเราฝึกได้อย่างเงี้ย อันอื่นก็ง่ายแล้วครับอันอื่นก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นแบต4เซลล์นะครับมันจะมีแรงกระชากที่รุนแรงแต่ถ้าเกิดเป็นประเภท EDF ผมแนะนำให้วิ่งระยะไกลก่อนนะครับยิ่งลำที่ first flight ยิ่งต้องวิ่งระยะไกลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะมีจุดจุดหนึ่งนะครับมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่เราบังคับได้ เราควรกันให้ตรงครับแล้วใส่คันเร่งเลยครับไม่ต้องไป ติดกับเครื่องบินจริงมากครับเครื่องบินจริงเรามองว่ามันช้ามันตุยแต่จริงๆแล้วมันก็ต้องการ แรงกระชากเหมือนกัน เนี่ย ปึ๊บ รู้สึกว่าล้อหน้า มีปัญหานิดนึง เนื่องด้วยว่าทางไม่ค่อยเรียบครับ ล้อหน้าเนี่ยเวลามัน มีปัญหาครับไม่ต้องไปแก้ที่ทิมไม่ต้องไปแก้ที่อะไรครับแก้ที่ล้ออย่างเดียว เอาใหม่ครับ ขวาขวายกซ้ายซ้ายยกอัพคือขึ้นดาวคือลง วิ่งให้ไกลก่อนวิ่งให้เร็วก่อนนะครับวิ่งให้เร็วก่อน วิ่งให้เร็วก่อนอัพ นี่ก็จะขึ้นเสถียรเลยนะครับเห็นนะ แต่ถ้าผมอัพไว้กว่านี้อาจจะเกิดการ stall นะครับไม่ต้องกลัวเครื่องบินไม่ขึ้นครับ วิ่งให้ไกลไว้ก่อนนะครับ วิ่งให้ไกลไว้ก่อนเลย โอเคนะครับคลิปนี้การวิ่งล้อ การวิ่งแบบเลี้ยวล้อหน้าผมก็จะฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเราอาจจะมาแนะนำการวิ่ง เลี้ยวล้อหลังครับเพราะว่าการวิ่งเลี้ยวล้อหลังอ่ะจะยากกว่าเลี้ยวล้อหน้า แล้วก็การวิ่งด้วย EDF ดักแฟนคือมันจะไม่มีแรงต้นคือแรง torque เพราะฉะนั้นเราควรวิ่งให้ไกลจนปีกเกาะอากาศที่สมบูรณ์ถึงค่อยจะอัพ โอเคนะครับสวัสดีครับ